สวัสดีครับ สวัสดียามเช้านะครับ อากาศสดใสนะครับ นี่ก็ มาขอนำเสนอนะครับ อนุญาตนะครับ ช่องพังแป็ปซี่น้องอ้อมนะครับ อากาศสดใสยามเช้านะครับ มาที่ป่านะครับ ไปตามไปดูนะครับว่าแป๊บซี่อยู่ในป่ามีอะไรกินบ้างครับผม แป๊บซี่ดึงอะไรเอ่ย ซี่ดึงอะไรเอ่ย เข้าไปกินตรงไหนแป๊บซี่ นู่นนะครับ ในป่ามีอะไรแป๊บซี่ ซี่มีหญ้ากินไหม นี่เป๊ปซี่นะครับ เอา ถึงบ่อไหมเนี่ยจะลงบ่อไหมวันเนี้ย อ้าวโอ้โหเป๊ปซี่มีต้นไม้ถูเลยครับ ซี่มีต้นไม้ถูซี่กินอะไรเอ่ย ครับ จ้า รัวเลย ซี่มีหญ้ากินนะครับ ฟาร์มนี้ก็มีหลายอย่างนะครับ ต้นไม้พึ่งด้วยนะครับมีหญ้าข้างล่างด้วยโหดึง ครับเป๊ปซี่ดึงอะไรมากิน อู้ ขอบใจเลยครับ ไปเป๊ปซี่ ตอนเช้าได้มากินยาในป่า เช้าวันนี้นะครับควานหน่วยก็พาน้องกาฟิวมา ไว้ในป่านะครับป่าริมมูลนะครับริมวัดนะครับ เสียงดังเลยครับ ไอ้น้องโอมอยู่ไหนเป๊ปซี่น้องโอมอยู่ไหน ฮะ น้องโอมอยู่ไหน เอ๊ะดูได้ยินถามไหมน้องโอมอยู่ไหน โอมอยู่ไหนเป๊ปซี่เอ้ย บ้านก็ดีเนาะ กินแบบธรรมชาติ ก็มีธรรมชาติตอนเช้าถึงเย็นนะครับ ดูแป๊บซี่หาเลยครับหาอะไรมากินนะครับ ดูครับดูยอดหายอดอะไรแป๊บซี่ ซี่หายอดอะไรเอ่ย หาอะไรแป๊บซี่ดูก่อน โอ้ยตดเสียงไรแท้ เบนไปนี่ เบน เบนไป เดินไป มาตรงไหนแป๊บซี่มาตรงไหนได้ ไหนเดินมาตรงไหน เอา แป๊บซี่เดินมาตรงไหนเนี่ย ในทางเดินของแป๊บซี่ เสียงคำรามนะครับ คิดถึงน้องอ้อมน้องอ้อมอยู่ตรงไหนแป๊บซี่ ก็บุกป่ามาถ่ายคลิปนะครับ <laughs> ได้ธรรมชาติหน่อยครับ ไปนู่นเลยครับแป๊บซี่ ดันไปนู่นแล้ว สงสัยจะไปหาน้องอ้อมนะครับ ไปแล้ว อ้าว จะเอฟซี่ไปนู่นแล้ว แป็บซี่อายกล้องนะครับ ไม่อยากจะสู้กล้องเลยทุกวัน รู้ มา เล่นหาดก่อนเร็ว มาเล่นหาดก่อนเนี่ย ก็มีใบยาราบนะครับก็มี ทวารเล็กๆน้อยๆนะครับก็ กินก็พักผ่อนกลางวันก็อยู่ในร่มนะครับ ธรรมชาติสบายๆนะครับ ก็ตอนเย็นเราก็ เตรียมไลฟ์สดผลไม้อยู่แล้วนะครับ ก็บางครั้งก็อยาก มีชีวิตสบายๆธรรมชาติธรรมชาตินะครับ ก็ดี ไปกินตั้งเยอะเลยครับ กินไปด้วยตดไปด้วย ฟังเสียง น้องอ้อมอยู่ไหนน้องอ้อม ครับ ก็ฝากช่องด้วยนะครับ ฝาก ติดตามเป็นกำลังใจนะครับ ช่องพังแป็ปซี่นะครับผมพังแป็ปซี่กับน้องอ้อมนะครับ ก็ได้กำลังใจจากท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามนะครับ ก็เป็นกำลังใจนะครับ ก็กราบขอบพระคุณ คุณแม่ด้วยนะครับ คุณแม่ FC ทุกๆท่านด้วยนะครับ ที่ เป็นกำลังใจช่องพังแป็ปซี่กับน้องอ้อมนะครับ ช่วยอุดหนุนผลไม้นะครับหวานๆตอนเย็นนะครับ ช่องพังแป็ปซี่น้องอ้อมนะครับ ครับสวัสดีครับวันนี้แป๊บซี่ก็เดินมาหากล้องแล้วครับ เดินมาหากล้องแล้วจะเอาอะไรจะเอากล้องหรือเปล่าเนี่ย เอาบนสูงจับมือหน่อย จับมือหน่อยแล้ว จับมือน้อยดูมือหน่อยดิ รอหาน้องแล้วครับ เสียงแป๊บซี่ร้อง อ๋อเสียงใหม่อีกร้องอีกลองเสียงใหม่อีกดิ เนาะดึงใส่หัวนะ ก็ฝากขอบคุณนะครับกราบขอกราบพระคุณท่านผู้ติดตามชมและผู้ติดตามเป็นกำลังใจช่องพังแป็ปซี่ครับน้องอ้อมนะครับ ทุกกำลังใจนะครับ ก็กราบขอบคุณด้วยนะครับ ขอให้ท่าน พ้นจากโรคร้ายทั้งหลายนะครับ โรคโควิดนะครับคลาดแคล้วจากภัยอันตรายและโรคโควิดด้วยนะครับ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับร่ำรวยเงินทองนะครับกราบขอบพระคุณครับผมจากแป๊บซี่น้องอ้อมนะครับ